อันยองทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งและตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่วง ตีตี reaction เราทุกคนวันนี้เรามาทำคลิป reaction อีกแล้ว แต่การ reaction วันนี้เราต้องบอกก่อนว่า เป็นการ reaction ทีม TRAINEE จากรายการ โฟร์ อีฟ Girl Group Star นะทุกคนซึ่งเหมือนเราเพิ่งไปเห็นทางช่อง YouTube ของ XOXO Entertainment ปล่อยแบบว่าเพลงพิเศษของสาวๆ TRAINEE มาสองเพลง เราก็แบบอ่ะเราเพิ่งเห็นแล้วเรายังไม่ได้ฟังวันนี้เราก็จะมา reaction กันเนื่องด้วยความคิดถึงพวกเขาทุกคนนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่ม reaction กันเลย มาทุกคนเรามาเริ่มที่ unit เพลงแรกก็คือเพลงพาไปของสามสาว TRAINEE ได้แก่พี่ลาล่าพี่กระต่ายและพี่จัสมินเรามาเริ่มกันเลยทุกคนโอ้ยตื่นเต้นว้าวเพลงพาไปวู้สวยมากทุกคน
บ่อยครั้งที่คิดตอนนี้เธออยู่ไหนกัน
โอ้พี่จัสมินก็คงยังเป็นพี่จัสมิน
จากในวันนั้นที่เราต่างไม่ได้เจอ บางครั้งก็คิดตรงนี้ยังมีภาพเธออยู่
สวยมากสวยขึ้นทุกคนเลย
จากที่เคยแชร์เคยทำกันทุกเรื่องราว
พี่ลาล่าก็คือแบบ
วันไหนที่เหงาก็แค่เธอมาใกล้
unit
ๆและเมื่อเวลาเหล่านั้นมันพลันพ้นไป
unit unit ว่ะ <laughs> unit นี้ก็คือแบบ
เปลี่ยนทุกอย่าง
รวมตัวกันได้ดีมาก
ไม่ได้เจอกันเลยยังคิดถึงยังเคย
โอ้ยพี่กระต่ายคือเสียงดีขึ้นมากทุกคน
ยังไม่ได้ลืมนะรอที่เธออยู่นะคอยเวลาที่จะได้พูดจา
เนี่ย และทุกคนคือสวยขึ้นมากเลยทุกคน
เธอเป็นไงตอนนี้เธอทำอะไรจะคิดถึงกันบ้างไหมนะโอ้โหในบางทีที่ฉันผ่านไปที่เดิมใจมันยังวนเวียนจากวันที่เริ่มแค่มีความกังวลเข้ามาพัดตามเธอยังเป็นคนเดิมคนเก่าหรือเปล่ายังมีความทรงจำผ่านลมหายใจและมีคำคำเดิมที่อยากถามไปกลัวเธอไม่ตอบฝากเพลงพาไปถึงเธอหน่อยบอกเธอว่ายังรัก
อุ้ยสามคนดีมาก เสียงมอไซค์
จากคนคนเดิมที่รู้จักเธอได้ยินไหมคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าฉันยังคิดในใจแอบรอเธอมาหาฝากเพลงพาไปไกลๆเธออยากจะเลิกกันนะอย่าไปมองตาก็ไม่กล้ากลัวเธอไม่สนฉันมีเรื่องต้องแจ้งข่าวเรื่องของคนบางคนที่เธอควรต้องรู้
ดีอ่ะ
ฝากความหวั่นไหวให้ปลิวผ่านลมพัดไป
อืม
เธอรู้สึกไหมว่าเธอเพิ่งได้รับมันอยากให้ตอนนี้เราได้มาใกล้ชิดกันแต่
ดีอ่ะน่ารักมากเลย
บเมื่อก่อน ในบางทีที่ฉันผ่านไปที่เดิมใจมันยังวนเวียนจากวันที่เริ่มแค่มีความกังวลเข้ามาเพิ่มเติมเธอยังเป็นคนเดิมคนเก่าหรือเปล่ายังมีความทรงจำผ่านลมหายใจและมีคำคำเดิมที่อยากถามไปแค่เพียงกลัวเธอไม่ตอบกลัวเธอไม่ตอบ ฝากให้พาไปถึงเธอ
อู
บอกเธอว่ายังรักจากคนคนเดิมที่
้ พี่จัสมิน high note ดีมากเลยอะ
ได้ยินไหม คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าฉันยังคิดในใจ
ต้องได้เดบิวต์แล้วไหมมาอย่างนี้แล้วอะ
ฝากเพลงพาไปไกลๆเธออยากจะเลิกกันนะ อย่าไปมองตาก็ไม่กล้ากลัวเธอไม่สน
อืมมาใหม่
ฉันมีเรื่องต้องแจ้งข่าวเรื่องของคนบางคน ที่เธอคงต้องรู้ ฉันยังมีแต่เธอ ไม่ได้เจอกันเลยนะ ยังคิดถึงกันบ้างไหม ไม่ได้เจอกันเลยนะ ฉันยังมีแต่เธอ Melody of my heart
อืม น่ารักอ่า ไอ จี พี่ลาล่า ไอ จี พี่กระต่าย แล้วก็มี ไอ จี พี่จัสมิน
ฉันยังคิดในใจ แอบ
น่ารัก
ฝากเพลงพาไปไกล
อ่ะ จบไปแล้วนะ unit แรกทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อ unit ที่สองกัน ไป unit ที่สองนะทุกคนเป็น unit ที่เออเราตื่นเต้นมากเพราะว่ามีหลายๆคนที่เราค่อนข้างที่จะชอบเลย พี่ไชน่าก็ชอบเฟลิงก็ชอบปันปันแล้วก็พี่ปลอยคือแบบ รวมคนที่แบบ เก่งๆทั้งนั้นเลยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับเพลงอย่างน้อยของ Big Ass ว้าว อุ้ยทุกคนสวยขึ้นทุกคนสวยขึ้นมาก อู้เพลงนี้เต้นทุกคน
มีใครบางคนให้คำนิยาม
อู้ทุกคนเพลงนี้ไม่ได้นั่งแล้วนะเพลงนี้ยืนเต้นนะทุกคนมีจังหวะเบาๆ
แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก คือความสุข
โอ้ปันปันสวยมาก
อาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
โอ้เฟ ลิง
แต่ก็ยิ ได้เรื่อย
สวยมากอะ
อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
ทุกคนคือสวยมากเลยอะ
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวัง
โอ้ พี่ไชน่ารู้สึกแบบ
ก็รู้ฉันเอง
รู้สึกว่าเขาสวยขึ้นกว่าในรายการเยอะมากๆ
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้
โอ้พี่ปอยตัดผมสั้นแล้วคือดีมาก
ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ นั่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายทุกที Love is all is all that I need and last but not least Love is all is all that I need and last but not least
รู้สึกว่าเพลงอย่างน้อยเนี่ยเพิ่งจะปล่อยออกมา
ลองมองความรักให้มันสวยงามไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องคอยตามลองไม่คาดหวัง
แต่ว่า เพลง
let it on time ถ้าคนนั้นใช่ไม่ต้องพยายามหากที่ทำไปแล้วเขาไม่เห็นค่าแต่อย่างน้อยเขาก็ยังได้รู้ว่ายังมีเราอยู่ในทุกๆเวลามองซ้ายมองขวาเราก็อยู่ไม่ไกลความพยายามที่ทำเพื่อเธอ
เพลงพาไปก่อนหน้านั้นคือแบบ ปล่อยออกมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่เราเพิ่งได้ดู อ่า แรปดีเหมือนเดิมเลยอะ
จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา
น่ารัก
ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายแต่จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รัก เธอ รักด้วยกันไม่หวัง
อืมจริงๆน่ารักสดใสทุกคน
อะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่
ไม่ต้องการอะไร
ทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมาย
คือเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงหนึ่งในรายการที่แบบเราค่อนข้างชอบเหมือนกัน
ก็คนมันรักไปแล้วก็ใจมันให้เธอแล้วถึงรู้ว่าไม่มีวี่แววก็พร้อมจะรักเธอต่อไปหากแม้วันไหนเธอลาและถ้าวันไหนเธอท้อให้นึกถึงฉันก็พอ
โอ้พี่ปอยสวยมาก โอ้ยทุกคนสวยกันมาก
I got your back อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร
ดีอะ
รู้ว่าฉันเองก็ยังไม่ใช่
รู้สึก
ไม่ต้องการอะไร
เรารู้สึกว่าอีก unit หนึ่งที่เรารอคอยต้องมีพี่เกื้อหนุน
ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมา Love is all, is all that I need. And last but not least, love is all, is all that I need. And last but not least.
โอ้น่ารัก น่ารักมากทุกคน ก็นะทุกคนคือแบบว่าเราแบบ อยากให้พวกเขาทุกคนได้เดบิวต์หมดแหละ อืม จริง ๆ มันเป็นการที่แบบหายคิดถึงทีม trainee ที่มีความสามารถในรายการทุกๆคนแบบมากๆเลยทุกคนคือแบบ รู้สึกดีใจที่แบบได้เห็นเขากลับมา ร้องเพลงสร้างความสุขให้พวกเราอีกครั้งหนึ่ง unit ต่อไปก็ รอพี่นิก้าและพี่เกื้อหนุนให้มาได้เจอกันอยู่ คือแบบต้องเป็นอะไรที่แบบ มากแน่ๆ ก็เอาเป็นว่าทุกๆคนก็ สามารถติดตามและสนับสนุน trainee ทุกๆคน ได้นะทุกคนก็คือแบบติดตามพวกเขาแล้วก็แบบ คอย ซัพพอร์ตพวกเขาต่อๆไปนะทุกคนก็ อิ่มใจอะไม่รู้จะพูดอะไร ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับการทำคลิป reaction เพลงของ trainee ทั้งสอง unit นะทุกคนก็คือแบบดีมากๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนละ
ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ